อ่าก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเสร็จแล้วนะฮะจริงๆใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ทีนี้ว่าลังเลอยู่ว่าจะติดดีคอน้ำก่อนหรือเปล่านะฮะสรุปแล้วก็คือยังไม่ได้ติดนะครับเออนะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ติดดีคอน้ำนะครับ เวลาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะมันก็ขอยกเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะอ่ะส่วนชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เรามาดู detail กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่าเอาตรงส่วนหัวก่อนเลยอ่าก็สำหรับตรงหัวนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ โพสต์นะครับว่าไอ้ตรงลูกตาสีเขียวๆเนี่ยมันใส่ยากนะอ่าก็เห็นด้วยนะครับ ว่ามันใส่ยากจริงๆนะครับ แต่ก็แบบว่าให้อยากให้เพื่อนๆค่อยๆพยายามใส่กันหน่อย มันใส่แล้วมันสวยกว่านะครับนะเอออันนี้ผมก็ไม่ได้มีกงมีกาวอะไรแต้มช่วยเหลือนะ ผมก็เอามือเนี่ยค่อยๆใส่เข้าไปนะมันก็มีกระเด้งหลุดนั่นแหละนะครับ แต่ก็ต้องเบาๆหน่อยนะเห็นบอกบางคนบอกว่าเข้าหลุมดำไปแล้วหนึ่งข้างนะครับเออนะอ่ะก็สำหรับส่วนหัวนะครับ detail มันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับกันดั้มวิงตัวเนี้ยนะชิ้นส่วนสีบรอนซ์หรือสีเงินนะครับ นี่อยู่ด้านในนะครับอ่าหน้าตาหล่อเหลาครับ ตรงหูมันมีที่ให้เราขยับเล่นนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะเปิดได้นะครับสองข้างอ่าโชว์นะครับ โชว์โครงสีเงินข้างในเล็กน้อยนะครับ นี่นะส่วนหัวนะครับหล่อเหลาใช้ได้นะครับ ตรงช่วงลำตัวนี่เล็กๆกระทัดรัดนะฮะสไตล์ เอส ดี Gundam นะ detail ดีนะครับ แต่ตรงนี้นะฮะแอบติดตรงนี้นึงตรงที่ว่าตรงปืนที่อยู่ตรงหัวไหล่นะครับ ตัวเนี้ยนะฮะแอบเปิดยากอยู่นะเออแอบเปิดยากอยู่นะครับเนี่ยพอเปิดปุ๊บมันหลุดเลยนะ จริงๆมันต้องไม่หลุดนะครับ มันต้องเหมือนกับเปิดแล้วปืนสไลด์ออกมานะแต่ตรงนี้ผมคิดว่าอ่าเรื่องอ่ากลไกข้างในนะครับ มันยังทำออกมาได้ไม่ไม่ดีเท่าของบันไดเนาะเออนะครับแต่ตรงนี้ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะปกตินะครับกันดั้มวิงนะตรงปืนตรงนี้ผมไม่ชอบเลยผมชอบให้มันปิดไว้อย่างเงี้ยสวยกว่านะอ่ะแล้วก็ตรงส่วนตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ มันจะเปิดออกได้ด้วยนะครับเป็นยื่นออกมานี้นี่เป็นเหมือน cockpit นะแต่มันไม่ได้ไม่ได้มีตัวนักบินมาให้นะครับอ่ะประมาณนี้เออนะตรงช่วงเอวนะครับ มันขยับได้นะตรงเนี้ยนี่นี่เห็นไหมเออเหมือนกับมันจะทำท่าก้มตัวลงไปยิงได้นะครับ เพราะเหมือนกับที่หน้ากล่องมันจะเป็นลักษณะบินขึ้นที่สูงแล้วก็ก้มตัวลงมายิงที่ต่ำนะนะครับ ตัวมันเลยต้องออกแบบมาให้โค้งแบบนี้อ่าโอเคนะ เอาเสียบกับหัวไว้เลย ฮึบ อืมนี่นะ โอเคนะครับนี่สวยว่ะเฮ้ย ลงมาครับเป็นช่วง skirt นะฮะหรือตรงช่วงเอวเนี่ยนะครับตัวนี้ อ่ะ detail ก็สวยนะครับสวยนะคือตัวนี้ผมเคยต่อทุกเกรดเลยนะครับตั้งแต่ เอส ดี อะไรวะไอตัวที่มันไม่มีขานะครับแล้วก็มาถึงตัว เอส ดี ซี เอส ใช่ไหมแล้วก็อ่าอะไรวะ เอส ดี เอ็กซ์ ดิเออนะครับแล้วก็อ่า High Grade Master Grade นะครับยกเว้น Perfect Grade นี่ยังไม่เคยต่อนะก็ detail ตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยนะสวยกว่าตัว High Grade เยอะเลยนะครับแล้วก็สวยกว่าตัว Master Grade ตัวแรกๆอ่ะรุ่นแรกๆด้วยนะครับ detail ตรงเนี้ยนะผมชอบนะ เออนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเปิดปิดได้นะครับนี่นะแล้วก็ไม่ได้หลวมอะไรด้วยนะ เอามาใส่กับ ตัวหุ่น ชึบเสียบง่ายๆนะครับแต่เสียบลงไม่สุดว่ะ ออกแรงเลย อือหืออ่ะจมแล้ว สุดแล้วนี่ อ่าต่อมานะครับตรงส่วนของขานะครับนี่ detail มันค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะ อ่ะจุดขยับครับตรงหัวเข่าครับตรงนี้ นี่ งอได้เท่านี้นะครับ งอได้เท่านี้หรืองอสุดได้วะผมทำไม่ได้หรือเปล่า ไม่ได้ดิ ติดแล้วอืมติดแล้ว นะ งอได้เท่านี้หรอ อืมนะครับงอได้เท่านี้ นะ แล้วก็ตรง ข้อเท้าครับ เฮ้ยเท้าแอบหลวมนะเนี่ย อืม จริงๆด้วยตรงนี้หลวมไปหน่อย นะแต่ตรงนี้แก้ไม่ยากนะครับการหลวมช่วยได้แน่ๆครับ นะตรงข้อเท้าตรงนี้ครับบิดไปบิดมาครับปลายเท้าจิกลงได้ครับ ชิ้นตรงหน้าเท้าตรงนี้นะครับเปิดปิดได้เล็กน้อย นะ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้เหมือนตอนประกอบนะรู้สึกเหมือนตรงนี้มันจะเปิดเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอลองเทสดูก่อน นะมันเหมือนมีส่วนที่มันขยับได้นะครับตัวเนี้ย หรือมันต้องเอาไว้เล่นตอนเป็นยานนะผมไม่แน่ใจนะ เออนะครับ อุ้ย <laughs> ชิ้นส่วนกระเด็นชิ้นส่วนระเบิดนะครับ เอ๊บใส่เข้าไปก่อน อ้าวหลุดอีกแล้วตรงนี้หลวมว่ะเฮ้ยตรงนี้หลวมแล้วนะเดี๋ยวตอนแปลงเป็นยานนะครับถ้าชิ้นนี้มันไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับผมจะ ติดกาวมันซะเลยนะติดกาวมันซะเลยตัวนี้ แล้วก็ทำให้มันเป็นร่างยานเอาไว้นะครับ เลยอีกกล่องหนึ่งผมก็จัดของบันไดมาตั้งโชว์ด้วยกันแล้วกันนะ เอาขาเสียบไปการ์ตูนก่อน อุ้ย ตรงนี้ก็หลวมนะ ตรงนี้หลวมไปหน่อยนะครับ ฮึบ ฮึบ อ่า เข้ากรึบแล้ว อีกข้างหนึ่ง ว้าว คืออีตัวเนี้ยนะ ผมบอกให้เลยว่ามันหลวมไปหน่อยนะเนี่ย อันหลวมต้องเข้าแล้วงานนี้นะ เดี๋ยวค่อยหยอด เอาแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูก่อน เอส เฮ้ย เออ เข้าแล้ว โอเค เอาละ ขาเข้าแล้วนะครับ ขาเข้าแล้ว ยืนได้ไหม ขอลองก่อนนะ มีขาแล้วก็ต้องยืนได้สิ เออ ยืนไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปนะครับ ก็ตรงส่วนของหัวไหล่นะฮะ นี่ ตัวนี้ต้องติดดีคอนะ มันจะมีดีคอติดตรงนี้ผมว่าน่าจะดีกว่า นะ จุดขยับของตรงหัวไหล่นะครับ สามชิ้นนี้มันจะขยับได้นะ อืม นะ มันจะกางได้แบบนี้ นะครับ อันนี้คือแบบไม่ได้กาง อ่า เห็นความต่างไหม นะครับ และก็เอาไปเสียบกับตรงแขนฮะ ก่อนเข้าไปตรงแขน เอ้ย แขนอยู่นี่สิ อ่า นี่ มาดูที่แขนกันก่อน นี่ ดีเทลสวยนะ ใช้ได้เลยนะครับ จุดขยับของตัวนี้ก็คือตรงข้อศอกครับ มันพับได้แบบนี้ อ่า พับได้แบบนี้นะครับ ตรงชิ้นสีแดงตรงนี้กางได้ฮะ เออ แล้วก็ตรงข้อมือนะครับ ตัวนี้หมุนได้รอบนะครับ หมุนได้รอบ นะ หมุนได้รอบนะครับ ข้อมือพลิกได้เยอะครับ พลิกได้เยอะนะ แต่ตรงเนี้ยนะเนี่ยผมไม่ชอบเลยอะ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันหลวมไปหน่อยอะนะครับ ตรงนิ้วนะ แล้วนิ้วเนี่ยต้องถือปืนด้วยนะถึงจะสวยอะนะครับ ถ้าหลวมอย่างนี้เดี๋ยวตอนจัดท่านี้รับรองว่า วุ่นวายแน่นะครับ นิ้วเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าพลิกไว้สามนิ้วนะครับ แล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วโป้งแยกกัน นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็เอามาใส่กับตรง หัวไหล่แบบนี้ครับ นะ และในคู่มือนะครับ เหมือนกับว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ หัวไหล่ใส่ก่อน ใส่แบบนี้ก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ แล้วก็เอาแขนนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ เอาหัวไหล่พลิกลงนะฮะ เอาแขนใส่เข้าไปแบบนี้ โทษนะ ต้องเอาหัวออกก่อนแหละ ไม่งั้นมันติด เออ เอียงนี้ก็ได้เนาะ อ่า เอาแขนใส่อย่างนี้ก่อนครับ ปึ๊บติดเขาว่ะ เอาออกดีกว่าเสียวหักนะฮะ แนะนำว่าเพื่อนๆใส่ข้างให้ถูกนะถ้าใส่สลับข้างนี่ถอดลำบากนะฮะตัวนี้ นะ เอาแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับเอามือข้างนี้ใส่เข้าไป แล้วก็พยายามดันเข้าไปให้สุดก่อน เมื่อกี้ผมดันไม่สุดครับมันเลยใส่ยาก อ่านี่ครับเข้าล็อกแล้วครับเข้าล็อกแล้วครับมันถึงจะควงลงมาได้อย่างนี้ นี่ทีนี้แขนตรงนี้มันจะแน่นนะครับมันจะถอดยากแล้วทีนี้นะมาอีกข้างหนึ่ง อ่าหัวไหล่นะครับใส่ให้ถูกนะครับเพราะมันจะมีด้านแบบนี้นะครับกับที่ไม่มีนะใส่สลับด้านนี่ฮาเลยนะ ชึบ เล็งให้ดีครับเล็งให้ดี เล็งให้แม่น พยายามกดให้ตรง ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับก็พยายาม ใส่อย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์หักได้เหมือนกันนะปึ๊บนี่เรียบร้อยครับเข้าที่แล้วครับเข้าที่แล้วหมุนฟับนั่นเรียบร้อย นะ ชิ้นนี้น่าโดนกาวมากนะครับหลุดหลายทีแล้วนะฮะตอนผมประกอบเนี่ยชิ้นนี้ เรียบร้อยนะครับเป็นตัวหุ่นแล้วนะครับเอาตรงข้างเอวมาใส่ก่อนนี่นะมีสองชิ้นด้วยกันนะครับหน้าตาแบบนี้นะ เสียบเข้าไป ชึบง่ายๆครับง่ายๆนะเดี๋ยวขอจัดทรงนิดนึงนะจัดทรงนิดนึงแม่หลุดอีกแกเนี่ยน่ารำคาญมาก อืม นี่เลยครับเรียบร้อยครับ เอส ดี นะครับ MGSD สิเออ อ่าเป็นไง Wing Gundam Zero นะครับ Endless War นี่ อ่าเท่าที่ดูผมจับจับตรงนี้นะครับสังเกตดูว่าชิ้นส่วนมีหลุดน้อยนะเออมีหลุดไม่กี่ชิ้นเองนะครับก็รวมๆแล้วถือว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นใช้ได้เลยนะแน่นใช้ได้เลยอ่ะตัวหุ่นเสร็จแล้วนะครับขอตะไว้ก่อนนะครับ มาดู ตรงนี้ฮะ ตรงปีกครับอ่าหรือ backpack ของมันเนี่ยนะครับนี่ มันก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาที่เป็นขนาดใหญ่แล้วก็ปีกขนาดเล็กนะครับที่เป็นปีกไก่อยู่ด้านหลังนะอ่ะเอาอันนี้มาดูก่อนแล้วกันนะครับดูทีละอันนะครับ ถอดมาดูฮะมันจะได้ดูง่ายๆหน่อยเนาะที่ตัวปีกหลังตัวนี้นะครับนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ detail มันสวยกว่าตัว อาร์ จี นะตัวนี้นะครับจุดขยับของมันก็คือตรงก้านนี้ครับก้านนี้กางได้นะครับตัวปีกกางออกได้นี่ นะ ตัวนี้ดึงได้ปะวะ ไม่ได้สิเออมันแค่ซ่อนข้างใน นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ นะ อันนี้สวยดีนะอันนี้สวยดีสวยดี นะครับ แล้วก็ตัวปีกที่เป็นปีกนกฮะปีกนกเอาตัวนี้ออกมาดีกว่า นี่ นะตัวปีกนกนะครับ ตรงที่เป็นขนตรงนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเยอะกว่าตัวเรียวเกตนะ ของเรียวเกตน่าจะมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้าอันว่าผมน่าจะน่าจะใช่นะ สี่ห้าอันนี่แหละนะครับ อันนี้ให้มาถึงเจ็ดอันเลย นะถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยนะ แล้วก็ตรง detail ตรงนี้ครับ จะ ดูสวยกว่าของเรียวเกตเออนะ ยุบยับกว่านะครับ ส่วนตัวขาที่เป็นแขนตัว เชื่อมต่อกับปีกตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขยับได้นะครับ ขึ้นลงพับซ้ายพับขวาได้หมด นะ ส่วนจุดขยับของตัวปีกนะครับอ่ะเอาตรงนี้ก่อนโชว์ตรงนี้ก่อนนี่ ปีกด้านในครับ ตัวนี้ขยับได้ นี่ขยับได้ แล้วก็ปีกชั้นนี้ครับโชว์โชว์โครงข้างในเล็กน้อยครับ แล้วก็ตรงนี้ดึงออกมาได้ครับ นี่ ชิ้นส่วนนี้ดึงจากกันได้ นะ จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอีตรงข้อตรงนี้นะครับ มันพับได้ค่อนข้างที่จะสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่จอยเหมือนตัวเรียวเกตนะ ตัวนี้มันเป็นตัวเสียบเลย เป็นเดยเสียบเลยนะครับ พับขึ้นพับลงได้นะครับ และยังสวิงได้หมดเลยนะฮะ สวิงได้รอบทิศทางเลย สามร้อยหกสิบ องศานะ เรียกว่าจัดทรงได้ค่อนข้างเยอะกว่าเรียวเกตด้วยนะสำหรับตัวปีกตัวนี้ นะครับ นี่ สวยไหม นะผมชอบนะ แต่ผมไม่ชอบอันเนี้ย <laughs> ผมชอบไอ้ตัวนี้ อันนี้ผมมาแค่นี้ก็พอ นะอ่ะทีนี้เอามารวมร่างกันหน่อย อืมต้องขออนุญาตพับเก็บไปก่อนอ้อลืมบอกไปด้วยตรงนี้นะครับ ที่เก็บ beam saber เหมือนทุกตัวนะครับ เหมือนกันดั้มวิงทุกตัว เอาละ แต่ตรงนี้นะฮะตรงแขนกลตรงนี้ผมแอบคิดว่ามันอ่อนแรงไปนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ยอ่อนแรงไปหน่อย นะ ถ้ามัน หนืดกว่านี้นะครับ ฝืดกว่านี้น่าน่าจะดีนะครับ น่าจะดี อันนี้ฝืดน้อยไปหน่อย นะผมก็พยายามประกอบแบบหนีบ บีบให้ที่มันเข้าให้ได้สุดอะนะครับ เข้าให้ได้สุดแล้ว เอาขาข้างนี้มาเสียบคืนก่อน ฮึบ อุ้ยหลวมว่ะ คือตัวนี้นะ ผมบอกให้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้แน่นๆนะครับ กันหลวมครับ กันหลวมใส่เข้าไปตรงข้อต่อต่างๆ ให้หมดเลยนะ ให้หมดเลยนะ อ่ะ เอาแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน นะครับ ส่วนตัว backpack ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ ตัวเล็กๆข้างหลังนะครับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะ มันจะเป็นลักษณะแบบ ใส่แล้วเลื่อนลงครับ เพื่อล็อกไม่ใช่เดือยนะฮะ ไม่ใช่เดือย นี่เป็นแบบนี้ฮะ ใส่ลงไปแล้วเลื่อนลงครับ มันจะเข้าที่ล็อกพอดีเลย นะครับ อืม โอ้กล้องแคบเลยมองไม่เห็นเลยทีนี้ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปตั้งโชว์ใน Action Base นะครับ เดี๋ยวค่อยดูเนาะขอวางไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะนอกจากนี้อาวุธของมันนะครับ ก็จะมี Beam Saber อยู่แล้วคู่หนึ่งซึ่งอันนี้ผมไม่เล่นครับ ผมเลยไม่ตัดนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น โล่หรือเป็น shield นะครับ ที่เป็นในส่วนของหัวยานด้วยที่เป็น Burst Mode ชิ้นนี้นะฮะในการประกอบจะมีสีเขียวตรงเนี้ยที่มัน ประกบแล้วมันไม่สนิทนะครับ ผมต้องปาดสีเขียวนี้ออกให้บางลง มันถึงจะเข้าได้ นะ มันถึงจะลงได้สนิทนะครับ แล้วก็ชิ้นสีเหลืองนี่ค่อนข้างหลวมเลยทีเดียวอ่าเนี่ยหลวมเลย นะตัวนี้ก็ กาวไปเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องกันหลวมนะ มันไม่ได้ใช้ขยับอะไรกาวมันไปเลย นะครับ อ่า แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับ เวลาติดตั้งกับแขนก็ง่ายๆนะ เอาตรงนี้ครับ เอาตรงเดือนนี้นะจะมีสองเดือนเนี่ย เสียบเข้าไปตรงรูนี้เลยนะครับ ระหว่างแขนมันจะล็อกได้แบบพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ค่อนข้างแน่นด้วย นะผมลองใส่ไปทีนึงแล้ว โอ้ยอะไรกระเด็นวะเนี่ย นิ้วกระเด็นเดี๋ยวค่อยใส่ก็แล้วกัน นะอ่ะเนี่ยมันก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่ใส่แน่นๆนะใส่เบาๆให้ดูก่อนแล้วกัน เพราะมันจับยากนะครับ เออเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปโชว์ก็แล้วกัน เอาล่ะทีนี้ก็อันสุดท้ายครับ ไรเฟิลนะฮะตัวนี้เป็นปืนคู่มันชื่อว่าอะไรอะไร Blaster ผมก็จำไม่ได้ Twin Blaster เออนะก็เป็นปืนนะครับที่มีขนาด ลำกล้องยาวนะครับนะและยืดหดได้ด้วยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับแน่นอนฮะมันสามารถ ติดกันได้นะครับเป็นคู่อันนี้รู้กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็จุดขยับของมันก็คือตัวด้ามเนี่ยนะครับตัวด้ามเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ว่าถ้าเราจะเก็บเข้ามาข้างหน้าเนี่ยเหมือนก็ต้องหมุนแบบนี้ก่อนนะเออเราค่อยพับเข้ามาหรือเปล่า น่าจะใช่แหละนะครับเพราะถ้าไม่หมุนนะฮะมันพับไม่ได้อันนี้ผมก็ เพิ่งเคยเจอนะครับของตัวกันดั้มวิงที่เป็นแบบนี้นะเนี่ยมันติดนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้แน่นอนครับตรงนี้งัดออกมาครับ อึสอึสนี่ มันก็จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับเชื่อมกับปืนอีกกระบอกหนึ่ง ฟืบเอาละแปะเข้าไปหากันนะฮะมีเดือยเสียบให้ ตรงเป๊ะ เสียบปั๊บข้างนี้หนีปุ๊บนี่เลย จบครับเป็น Twin Blaster อาวุธสุดโหดของกันดั้มวิงซีโร่ นะ อ่ะว่าแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้น Action Base นะครับโชว์ตัวกันหน่อยดีกว่า อ่ะแล้วก็ในส่วนของ Burst Mode นะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้าง ง่อยแล้วก็มักง่ายไปหน่อยนะ อ่าตรงที่ง่อยก็คือตรงส่วนหัวของยานนะครับที่ต้องเอาโล่มาเสียบตรงช่วงระหว่าง ตรงหลังของหุ่นนะครับมันหลวมมากนะครับมันหลวมมากนะมันล็อกแบบไม่อยู่เอาซะเลยเหมือนกับมันแค่วางไว้เฉยๆตรงเนี้ยนะครับมันไม่ได้อยู่อะไรอ่าจริงๆในนี้มันติด backpack ออกมาด้วยก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วในส่วนของโล่นะมันหลวมมากนะ อืม เก็บยากเว้ย อ่ะ ตรงชิ้นเนี้ยนะครับชิ้นเนี้ยกับที่ติดกับหัวยานนะครับมันเสียบไม่ค่อยแน่นนะครับแล้วก็คำว่ามักง่ายคือมันเล่นเอาหุ่นมานะครับหมุนหัว หมุนหัวพับ อ่าทำขาเหยียดตรงนะครับหมุนแขนมาข้างล่างนะครับดึงหัวไหล่ออกมาแค่นี้เองนะครับมันก็เป็น Burst Mode แล้วหรอ นะมันเล่นง่ายไปหน่อยนะครับอันนี้เป็นยานที่ไม่สวยนะไม่ประทับใจเท่าไหร่ นะครับจริงๆจะโทษตัวนี้ก็ไม่ได้นะฮะมันก็ตั้งแต่ตัวมันเองแล้วนะครับไอตัวที่เป็นอ่างานมาสเกตอะไรพวกนี้มันก็ประมาณเนี้ยเท่าที่ผมเคยต่อมานะเออนะครับถ้ามัน ออกแบบมาให้เหมือนตัวเซต้าไปเลยผมว่าผมจะชอบมากกว่านี้นะครับสำหรับ Burst Mode นะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ขึ้น Action Base แล้วนะฮะเป็นไงเท่ไหมนะครับทำท่าถือ Twin Buster เหมือนในกล่องเลยนะเหมือนหน้ากล่องเลยนะครับเรียกว่าจัดทรงได้นะครับอันนี้เหมือนปกของแท้เหมือนปกกล่องนะครับเรียกว่าเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับที่ ดีไซน์เนี่ยไม่ว่าคุณจะออกมากี่แบบนะครับออกมากี่เวอร์ชันนะฮะตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ฮิตนะครับที่ฮิตติดแน่นอนนะครับเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะนะครับทีนี้นะฮะมาดูถึงเรื่องจุดขยับของตัวนี้หน่อยนะครับจุดขยับของตัวนี้นะเท่าที่ผมลองขยับเล่นดูนะผมว่าจุดขยับมันเนี่ยออกแบบมาก็ ขยับได้ประมาณหนึ่งนะครับมันจะไม่หักได้สุดเหมือนตัวพวก เอ็ม จี ทั่วๆไปนะครับมันจะได้ประมาณหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่อะไรนะเออมันก็ไม่ได้แบบว่าขยับได้น้อยจนแบบโอ้โหดูไม่เหมือนเป็น MGSD เอาซะเลยนะครับแต่ว่าจุดขยับของมันก็ยังถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับแล้วตรงที่ออกแบบมาให้ถือปืนทำแบบนี้ได้นะผมว่าเออเฮ้ยค่อนข้างว้าวนะค่อนข้างว้าว นะครับส่วนชิ้นส่วนของตัวนี้นะครับมีชิ้นส่วนที่หลวมอยู่ไม่กี่ชิ้นที่แน่ที่คุณเห็นตรงหน้าอกนั้นหลวมแน่นอนนะครับอันนั้นหลวมเลยนะใช้กาวล็อกไปเลยก็ได้ตัวนั้นนะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนบางชิ้นครับเช่นตรงน่องที่ผมทำให้ดูเนาะอันนี้มันก็ คือจริงๆผมไปดูคู่มือมานั่นแหละก็คือถ้าเกิดเรา พับข้อหัวเข่าเนี่ยไปไปเยอะๆนะฮะตรงช่วงน่องเนี่ย มันจะต้องขยับออกได้ครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าพับไปเยอะตอนที่มันขยับกลางออกครับมันกลายเป็นหลุดแทน นะตรงนี้ไม่โอเคแล้วหนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะตรงน่องนะครับส่วนชิ้นเกราะ ตรงอื่นนะผมโอเคนะผมโอเค นะครับอาจจะมีตรงนี้นะครับตรงหัวไหล่ตรงนี้ที่หลวม นะตรงนี้ก็กาวได้เหมือนกันนะระหว่างชิ้นสีขาวกับชิ้นโครงด้านในนะครับอันนี้ก็กาวได้เหมือนกัน นะ อ่าเรียกว่าชิ้นส่วนที่หลวมมันก็มีไม่เยอะหรอกนะครับ แล้วในการประกอบ จุดที่ประกอบยากๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่มีนะ เออนะครับหรือผมจำไม่ได้นะแต่ก็พยายามนึกนะครับว่าตรงไหนที่มันประกอบยากวะ มันไม่มีนะครับมันประกอบง่ายนะตัวนี้จริงๆมันประกอบง่าย อ่ะหนึ่งก็ด้วยการออกแบบของบันไดนะครับแน่นอนครับประกอบง่ายอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ย มันก๊อปมาแล้วรูเสียบอะไรต่างๆมันค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่ามันหลวมไป บางจุดเหมือนกันอ่ามันหลวมบางจุดพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมเสียดายอย่างเดียวนะครับผมไม่มีเวลาติด decal ให้เพื่อนได้ดูนะอยากให้ได้ดูเหมือนกันว่าติด decal แล้วมันจะสวยหรือเปล่านะครับอ่า เอาเป็นว่านะครับก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดกระดิ่งรอกันไว้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ